คุณผู้ชมครับเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งและคดีนี้ช่องแปดตามมาเป็นที่แรกเรากำลังสงสัยว่าคดีนี้ไปไปมาไม่ใช่เราสงสัยหรอกตำรวจสงสัยด้วยสงสัยว่าเสี่ยติ่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเสี่ยติ่งเนี่ยที่เป็นศพอยู่ในรถและโดนไฟไหม้น่าจะโดนจัดฉากฆาตกรรมหรือไม่ล่าสุดเนี่ย
อืม
คุณผู้ชมครับปมเรื่องเสี่ยติ่งเนี่ยมันไม่จบจริงๆนะฮะเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยด้วยความเคารพมันมีมุมที่เราตั้งข้อสังเกตก็คือ
ค่ะ
ทีมงานเปิดภาพรถตอนที่ไฟไหม้ขึ้นมาคู่ขนานหน่อยสิฮะ ภาพตอนที่ไฟไหม้รถ เพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องที่เราวงกลมที่แหวนคุณผู้ชมครับมันมีนัยยะคืออย่างนี้เสี่ยติ่งเนี่ยก่อนที่แกจะตายเนี่ยนะฮะแล้วก็โดนไฟคลอกอยู่ในรถเนี่ยเหตุการณ์ตอนไปเจอศพเสี่ยติ่งวันไหนนะเม
วันที่ สิบแปด มีนาคมค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าแหวนวงนี้หายไป
อืม
คุณผู้ชมครับวันนี้ด้วยความเคารพครอบครัวเสี่ยด้วยนะแต่ว่าทีมข่าวเราต้องคุยความจริงกันเพราะเมื่อวานนี้ตั้งข้อสังเกตเนี่ยก็คือว่า แหวนเสี่ยหายไป
ค่ะ
และลักษณะศพของเสี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้ลักษณะการตายเนี่ยคือถ้านั่งอยู่ในรถเนี่ย มันควรจะต้องตายที่เบาะคนขับแต่หัวกับเท้าเสี่ยเนี่ยเหมือนนอนขวาง
อืม
ตรงบริเวณเบาะคนขับกับเบาะคนนั่งข้างอย่างที่เราจำลองให้ดูเนี่ยนะฮะ วันนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมครับมันมีปมใหม่ที่เกิดขึ้น ล่าสุด เราไปเจอภรรยาของเสี่ยคนที่สองนะฮะ เสี่ยมีเมียสองคนฮะ
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้กำลังจะไขปริศนาการตายที่เสี่ยถูกไฟคลอกอยู่ในรถเพราะภรรยาคนที่สองบอกว่าเสี่ยเตือนให้ระวังตัว แสดงว่านี่อาจจะไม่ใช่เรื่องรถไฟไหม้ปกติแล้วหรือไม่ เราไปเจอกับน้องคนนี้คุณผู้ชมฮะเขาเรียกว่าน้องโบ
ค่ะ
เปิดภาพน้องโบขึ้นมาเลยฮะ แล้วก็ภาพไฟไหม้รถเสี่ยได้หรือยังครับเอาขึ้นจอหน่อยสิ โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าท่านจำได้นอกจากท่าตายของเสี่ยที่มันมีพิรุธแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย ลักษณะของรถเนี่ยที่จอดอยู่บนถนนกับที่มันไหลลงมาเองที่ไหลทางมันยังเป็นปริศนาเปราะที่สองว่ามีคนเห็นว่ารถจอดเสี่ยจอดอยู่นิ่งๆแล้วทำไมอยู่เกิดระเบิดแล้วไฟเนี่ยมันลุกอย่างรวดเร็วศพเสี่ยเนี่ยสลายหมดเหลือแต่กระดูกเนี่ยนะฮะอย่างรวดเร็วมากวันนี้เมียสองกำลังอธิบายถึงกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณโบบอกกับเราว่าตัวเองเนี่ยก่อนที่จะรู้ข่าวว่าเสี่ยตายตัวเองก็สงสัยคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้วงจรปิดสำคัญก็คือเราได้วงจรปิดก่อนเสี่ยจะตายเสี่ยไปกินข้าวอาเมว่ายังไงบ้าง
ใช่กับเพื่อนค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะก็ไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ หลังจากกลับจากกลับจากงานแต่งงาน ก็ช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งถึงประมาณห้าทุ่มครึ่งก่อนเที่ยงคืนก่อนที่จะออกจากร้านไปเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเสี่ยติ่ง นั่งทานเหล้าอยู่กับเพื่อนที่นี่ซึ่งอาการเนี่ยเขาก็บอกปกติเพื่อนที่ร้านอาหารก็บอกว่าอาการปกติไม่ได้ดูอ่อนแรงไม่ได้ดูเหนื่อยอะไรแต่อย่างใดเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะจนกระทั่งออกจากร้านไปประมาณห้าทุ่มครึ่ง
โบไปด้วยไหมประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้
โบไม่ได้ไปค่ะวันที่เกิดเหตุซึ่งคุณโบเนี่ยภรรยาคนที่สองบอกว่ารู้จักกับเสี่ยติ่งมาห้าปีแล้วก็ไม่รู้มาก่อนว่าเขามีครอบครัวเพิ่งมารู้เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่เอง
อ่ะ คุณผู้ชมครับผมให้ดูคำพูดตรงนี้ฮะ คุณผู้ชมฮะก่อนเสี่ยจะกลายเป็นศพอยู่ในรถเสี่ยเตือนเมียสองนะฮะบอกว่าเธอต้องระวังตัวนะ บ้านเสี่ยรู้เรื่องนี้แล้ว
อืม
นี่ด้วยความเคารพนะเราไม่ได้บอกว่าใครทำเสี่ยนะต้องใช้คำนี้ก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ดังนั้นเราต้องยึดจากเมียสองเมียสองบอกว่าเสี่ยเตือนบอกว่าช่วงนี้น้องต้องระวังตัวการใช้ชีวิตของน้องเมียสองต้องระวังตัวเยอะๆเพราะมีคนตามหาตัวน้องอยู่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เสี่ยติ่งกับน้องโบ
ค่ะ
น้องยังบอกด้วยว่านี่คือคำพูดที่เสี่ยพูดก่อนที่จะตายแล้วเสี่ยบอกเขาทราบแล้วนะ คำถามก็คือใครทราบ
อืม
ใครทราบซึ่งตัวเองก็ถามว่า ไหนพี่บอกว่าพี่ไม่มีใครไง ไหนพี่บอกไม่มีใครไง จนวันนั้นหนึ่งเดือน เสี่ยติ่งถึงยอมพูดว่าที่น้องต้องระวังตัวเพราะพี่มีครอบครัวแล้วพี่มีลูกสองคน เหตุการณ์ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เสี่ยติ่งกับทางด้านน้องโบ ตกใจเพราะว่าพอเสี่ยเตือนให้ระวังน้องก็เสียใจว่าเอ้าเสี่ยมีเมียแล้วแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเองก็ต้องแอบคบกับเสี่ยมาโดยตลอด เสี่ยติ่งเคยถูกภรรยาเอามีดฟัน แต่เสี่ยก็รอดมาได้
ใช่ ค่ะ
เห็นบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดตอนนั้นเสี่ยติ่งได้รับบาดเจ็บมีร่องรอยบาดแผลตามร่างกาย
นอกจากนั้นค่ะอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะก็คือวันที่สิบสองมีนาคมตอนตีสองเนี่ยปรากฏว่าเสี่ยติ่งขับรถกระบะสีดำคนละคันกับที่ประสบอุบัติเหตุนะคะแต่ว่ารถกระบะสีดำที่ขับวันที่สิบสองมีนาคมยางระเบิดค่ะแล้วก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพอเอาไปซ่อม
แป๊บหนึ่งนะยางระเบิดเนี่ยมันคนละคันกับที่เกิดเหตุ
คนละคัน
คนละคันนะฮะซากรถ
อืม
ที่คุณผู้ชมเห็น หลังจากไฟไหม้
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะฮะว่าแสดงว่าก่อนหน้านี้รถคันอื่นยางระเบิดมาแล้ว
ยางระเบิดแต่ประเด็นก็คือว่าพอไปเอาไปซ่อมที่ร้านเนี่ยทางด้านของเจ้าของร้านเนี่ยเขายังบอกเลยเอ๊ะยางเพิ่งเปลี่ยนมาไม่น่าจะระเบิดได้นะแล้วเสี่ยติ่งก็บอกว่าเพิ่งจะเปลี่ยนยางรถกับเช็คสภาพรถมาตอนนั้นนะก่อนหน้านี้ก็ไม่มีปัญหาแปลกที่ทำไมยางถึงระเบิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโบก็เลยสงสัยว่าแล้วยิ่งล่าสุดมาเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้รถแบบนี้ก็ยิ่งสงสัยว่าจะเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่าเหมือนว่ามีการวางแผนก่อเหตุหรือเปล่าเพราะว่าครั้งแรก
ไม่สำเร็จคือยางแตกแล้วครั้งที่สองมาเป็นเรื่องกรณีนี้เพื่อจัดฉากให้เป็นอุบัติเหตุโบยังบอกด้วยนะครับว่าพิรุธเนี่ยก็คือคุณผู้ชมครับวันที่สิบหกมีนาเสี่ยติ่งมาหาที่บ้านแล้วก็เตือนให้ระวังในการใช้ชีวิตบอกว่ามีคนจับได้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและหลังจากนั้น
ไม่สำเร็จคือยางแตก ใช่ ใช่ค่ะ
เสี่ยตายวันไหนนะเมย์อีกรอบดิ
วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมตอนบ่ายเออตีหนึ่งครึ่งที่มีการไปพบทางด้านของรถ
เท่ากับว่าเตือนเมียสองสิบหกเสี่ยตายคือสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เสี่ยตายสิบเจ็ดนะฮะและถ้าเป็นไปได้ทีมงานเปิดวงจรปิดนะฮะเมื่อวานนี้ตอนไฟประกายไฟที่เกิดขึ้นขึ้นมาคู่ขนานกันด้วย
อืม
คือเรื่องที่มันแปลกเนี่ยคือเมียสองเนี่ยเขาก็ดูข่าวเราเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเขายังบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ที่ช่องแปดได้หลักฐานมาเนี่ยประกายไฟรถเสี่ยเนี่ยมันติดโดยที่พยานยืนยันว่าก่อนหน้านี้เสี่ยไม่ได้หมดสติเสี่ยลงมายืนข้างถนนซึ่งกำลังสงสัยว่าเสี่ยมาฉี่
อืม ค่ะ อืม
แล้วเสี่ยก็กลับขึ้นรถพอจังหวะที่เสี่ยกลับขึ้นรถเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะไฟมันก็เกิดติดขึ้นมาที่รถทันทีตอนเวลาช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งหกนาทีแล้วที่มันแปลกก็คือรถเสียจากที่อยู่ริมถนนมันตกลงไปข้างทางได้ยังไง
อืม ค่ะ
โดยล่าสุดเมียสองก็เลยบอกนี่ใช่ไหมคือสิ่งที่เสี่ยต้องระวังตัวมาโดยตลอดยิ่งเมื่อวานนี้ประกอบกับรถต้องสงสัยที่ช่องแปดได้ภาพมาห่างจากจุดที่รถเสียระเบิดเนี่ยมันมีรถปริศนาคันนี้เป็นกระบะวิ่งผ่านตำรวจกำลังตามอยู่นะฮะดังนั้นเรื่องนี้เมียสองเขาก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มันเรื่องผิดปกติ
อืม ค่ะ
รวมถึงที่สำคัญเสี่ยติ่งจะไม่จอดนอนข้างทาง
อืม
และเสี่ยติ่งไม่มีทางจะกินยาก่อนจะขับรถเพราะเสี่ยติ่งแกเป็นคนขยันแล้วก็แข็งแรงปกติแล้วเสี่ยติ่งเนี่ยจะสวมของนะฮะติดตัวเนี่ยเช่นแหวนเพชรนาฬิกาต่างหูเพชรแล้วก็สร้อยคอโรสโก
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่หายไปเนี่ยตัวเองก็สงสัยเหมือนกันเพราะแหวนเนี่ยจากในภาพที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเสี่ยจะใส่แหวนติดตัวตลอดเวลาครับคุณผู้ชมครับ เราก็เลยถามบอกเอ๊ะแล้ววันที่เสี่ยรถไฟไหม้ตายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้โทรศัพท์หาเสี่ยติ่งถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยดึกๆเนี่ยเขาจะไม่รับสายแปลกๆเพราะตอนนั้นเข้าใจว่าเสี่ยต้องอยู่กับเมีย
อืม
ตัวเองเป็นเบอร์สองก็เลยต้องยอมรับสภาพตรงนี้จึงไม่ได้โทรหาเพราะหลายคนอาจจะสงสัยเรื่องเมียสอง
อืม
ว่าทำไมเสี่ยหายไปตอนกลางคืนคุณไม่โทรล่ะ
ค่ะ
ก็ฉันเป็นเบอร์สองอ่ะจะให้ฉันโทรไปกวนเขาได้ยังไงลองฟังเสียงเบอร์สองหน่อยฮะ
มันมีสายสายแต่แกก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าแกจะรับเอ่อดึกแล้วแกจะรับแค่คนสนิทอะไรแบบนี้ค่ะ แกแกก็มาพูดว่าช่วงนี้อ่ะ ระมัดระวังการใช้ชีวิตของตัวเองให้เยอะๆนะ เพราะว่ามีคนตามหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ หนูไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะมีความโกรธแค้นหนูมากแค่ไหน หนูหนูก็ไม่ทราบตรงนั้นนะคะ หนูก็สงสัยอะค่ะทรัพย์สินที่หายไป อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่า ถ้าถ้ามันตกอยู่ในที่เกิดเหตุหรือว่าไฟไหม้อะค่ะ ยังไงร่องรอยมันก็ต้องอยู่อยู่ในชิ้นส่วนของรถยนต์นะคะ อาจจะอำพรางคดีอะค่ะถ้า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 ความคิดหนูนะคะ ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับที่เห็นว่าเออรถมันมีประกายควันออกมาก่อนนะคะเราคิดว่ารถมันถ้าคนเราขับรถมามีประกายควันนะคะ มันต้องรู้ถ้าพี่ยังอยู่ถ้าใครทำอะไรพี่อ่ะพี่อ่ะมามาสื่อสารให้พี่พี่ทุกคนหรือว่า น้องๆทุกคนที่พี่รักอ่ะรู้เขาจะได้ช่วยพี่ ทุกคนอ่ะไม่ลืมพี่ไม่ทิ้งพี่เหมือนที่พี่ไม่เคยทิ้งทุกคน
คุณผู้ชมครับนี่คือการเปิดใจของเมียสองนะฮะเพราะอย่างที่บอกเมื่อเสี่ยเคยสงสัยว่าตัวเองโดนปองร้ายมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งแล้ว
อืม
ล่าสุดเนี่ยขอย้อนกลับไปที่ร้านอาหารคุณผู้ชมครับเรื่องที่กำลังไขปริศนาคือร้านอาหารเนี่ยเราไปได้กล้องวงจรปิดที่เสี่ยนั่งกินข้าวกับบรรดาเพื่อนๆแน่นอนที่สุดเพื่อนเองเนี่ยเขาก็บอกว่าณตอนนั้นเขาไม่ได้สังเกตหรอกว่าเสี่ยใส่แหวนเพชรมาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆมันมีคำพูดหนึ่งที่เหล่าบรรดาเพื่อนๆในร้านเนี่ยนะครับเขายืนยันตรงกันก็คือว่าเสี่ยรับโทรศัพท์แล้วก็เสี่ยบอกวันนี้กินข้าวไม่สนุกเลยมีแต่คนโทรหาวันนี้พยานในร้านอาหารยืนยันกับเราด้วยนะครับว่าคือต้องถามอย่างนี้ไอ้เรื่องแหวนเพชรเนี่ยมันสำคัญเพราะอะไรไหมฮะกำลังจะบอกว่าตอนแรกสงสัยว่าแหวนหายถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเจอแหวนแล้ว
ค่ะ
เจอแหวนแล้ว ซึ่งเพื่อนๆในร้านเนี่ยที่เราต้องไปถามใหม่เนี่ยว่า คุณจำได้ไหมว่าเขาใส่แหวนมาหรือเปล่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าสมมุติว่าเกิดเสี่ยใส่แหวนมากินข้าวสมมุตินะในวันที่เสี่ยต้องตาย
อืม ค่ะ
แล้วอยู่ๆแหวนดันหายไปจากรถ
อืม
อันนั้นแหละจะพิรุธทันทีถูกไหมเพราะถ้าเสี่ยตายแหวนควรจะอยู่สวมอยู่ในนิ้วยังโชคดีที่ว่าร้านข้าวบอกว่าจำไม่ได้ว่าเสี่ยใส่หรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดวันนี้ฮะเมียเสี่ยเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายยืนยันว่าเจอแหวนแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเมย์เล่าหน่อยสิ
คือเรื่องเรื่องของเจอแหวนเนี่ยจะเป็นเรื่องของลูกชายค่ะลูกชายก็คือน้องเตอร์เนี่ยนะคะเอ่อบอกว่าไปเจอแหวนของคุณพ่อแล้วเจออยู่ในห้องนอนของพ่อค่ะแล้วก็เชื่อว่าพ่อเนี่ยไม่ได้สวมแหวนวันที่เกิดเหตุนะคะซึ่งก็มีภาพของแหวนเนี่ยที่ราคาประมาณน่าจะ
มีภาพแหวนไหม
สองแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยเนี่ยโชว์ให้ดูด้วยนะคะ
นี่ แสดงว่าตัวเสี่ยไม่ได้ใส่แหวนไป
ไม่ได้ใส่แหวนไปวางไว้ที่บ้าน
แต่เก็บไว้ในลิ้นชัก
ค่ะ
อ่ะแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะทางด้านของลูกชายก็เลยส่งคลิปวิดีโอให้ดูนะคะแล้วก็ช่วงเช้าวันนี้เห็นคุณแม่เนี่ยบอกกับน้องเตอร์บอกว่าไปดูแหวนพ่อให้หน่อยทางด้านของน้องเตอร์เขาก็เลยไปค้นแหวนในตู้ของพ่อไปเจอแหวนวางอยู่ที่ลิ้นชักทำให้หายสงสัยละเรื่องแหวนเนี่ยจบไปละคิดว่าพ่อไม่ได้น่าสวมสวมไปวันที่เกิดเหตุหรอกซึ่งเรื่องของทางคดีเนี่ยตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งอะไรมานะคะเพียงแต่ว่ากำลังสืบสวนอยู่ค่ะ
ตอนนั้นมีธุระแล้วต้องกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปหาดูว่าไปเจอ
อืม อืม
แล้วก็ไปเจออยู่ในห้องพ่อ
ครับตอนนั้นมีใครบอกให้เราไปหาดูตรงนั้นตรงนี้ไหม
ไม่มีครับแม่แค่บอกว่าไปดูแหวนให้หน่อย
อืมอ๋อแม่บอกว่าไปดูแหวนให้หน่อย
ใช่
อาตอนนั้นแม่บอกเราก็เลยไปดูเลย
ใช่
อืมเราไปดูตรงไหนอะครับตอนนั้นอยู่ในอะไร
ก็ใน ตู้อะไรของพ่อเขาที่มันรกๆก็ไปตามหาดู
อืมตอนไปเจอเนี่ยแหวนอยู่ในอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตลับไหมหรือว่ายังไงหรือว่าโล่งๆเลย
ก็ตามเวลาที่พ่อถอดก็วางไว้อย่างนั้นเหมือนกัน
แสดงว่าเราก็คิดว่าพ่อน่าจะไม่ได้สวมใส่ในวันเกิดเหตุแน่ๆอืมเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าแกสวมใส่มันไม่น่าจะไปอยู่ที่บ้านเราได้
โล่งๆคิดว่าอย่างนั้น ใช่
ครับตอนนี้เรื่องแหวนเราก็คลายข้อสงสัยแล้วเรื่องคดีเรา
คุณผู้ชมครับและขณะเดียวกันเราได้คุยกับเมียของเสี่ยติ่งนะครับคุณผู้ชมครับก็คือคุณสุวพัฒน์เราก็ได้สอบถามข้อเท็จจริงด้วยเพราะวันนี้ถ้าเจอแหวนไปเนี่ยเรื่องชิงทรัพย์ตัดทิ้งแล้วไม่ใช่แล้วถูกไหมฮะถ้าเกิดสมมติฆ่าเพราะชิงแหวนสองแสนเนี่ยคงไม่ใช่
อืม ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันพอเราเจอเมียเนี่ยเราก็ถามเหมือนกันนะฮะว่าข้อเท็จจริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นเมียเนี่ยบอกว่าสามีน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
อืม
เราก็ถามว่าเมื่อกี้เมียสองไม่เชื่ออุบัติเหตุแต่เมียจริงๆเนี่ยเชื่อว่าน่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุเพราะว่าอะไรซากรถ
ค่ะ
แต่บังเอิญว่าเราไม่ได้ไป close up ไอ้เกียร์นะ
อืม
เห็นบอกว่าซากรถฮะมันสำคัญตรงซากรถ ก็คือเขาไปเจอว่าเข้าเกียร์เอ็น
อืม
ที่ข่าวไปลงกันเนี่ยที่รถจอดอยู่ริมถนนแล้วมันไหลลงไปข้างล่างได้ยังไงเป็นไปได้ไหมว่ารถเนี่ยเข้าเกียร์เอ็นมันก็เลยไหลแล้วเวลาไฟไหม้เนี่ยมันก็เลยทำให้รถเนี่ยเคลื่อน ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ถามเมียหลวง
ค่ะ
บอกพี่แต่ศพเสี่ยมันแปลกจริงๆนะศพเสี่ยเนี่ยนอนขวางประตูเข้ากับประตูคนนั่งข้าง เมียก็บอกอ้าวคุณก็นึกดูดีๆเวลาโดนไฟไหม้
อืม
คนเราต้องดิ้น คำถามคือดิ้นแล้วทำไมไม่เปิดประตูหนี
อืม
ซึ่งเมียอันนี้เขาอธิบายถูกอ่ะถ้าสมมติต้องดิ้นศพก็เลยเป็นอย่างเงี้ยที่คุณผู้ชมเห็นขวางมันสองเบาะอย่างนี้เลย
เคลื่อน
คำถามคือแล้วทำไมออกไม่ได้เมียหลวงก็ยืนยันว่าเสี่ยกินยา ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สามวันที่แล้วก็เคยประสบอุบัติเหตุมาแล้วตอนนั้นน่ะ แต่ว่าเป็นรถคนละคันกับคันนี้เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะสามวันที่แล้วที่ประสบอุบัติเหตุก็คือเป็นโรคเบาหวานไขมันและความดันทำให้ต้องไปซื้อยามากินก่อนหน้านี้ จนกระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นครั้งที่สองต่อเนื่องกันสามวันเอง
สุดท้ายเลยเนี่ยถ้าเราจับประเด็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณผู้ชมฮะญาติเสี่ยคือพี่น้องเนี่ยสงสัยการตาย
ค่ะ อืม
เมียสองก็สงสัยการตายแต่ด้วยความเคารพเมียหลวงไม่สงสัยแล้ว
ค่ะ
เมียหลวงคิดว่านี่คืออุบัติเหตุและให้มันจบอ้าวฟังเสียงเมียหลวงฮะ
ตำรวจบอกว่า คือสันนิษฐานว่าอุบัติเหตุนะเพราะว่าเกียร์ที่ไปเข้าเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ตัวเอ็น
อืม
ค่ะพอเอ็นปุ๊บ มันอาจจะไหลได้
อืม
และพอดีร่องคูมันแคบนะคะก็กลายเป็นว่ารถไปตกอยู่ในร่องคูแล้วก็ออกมาไม่ได้เพราะว่าติดดินทั้งซ้ายทั้งขวาพออย่างนั้นตอนที่เอาศพออกมาก็คือต้องตัดทางออกมา
อืม อืม
คือออกมาไม่ได้ค่ะแล้วก็ รถไปกระแทกข้างหน้า
อืม
มีการ spark ของของไฟ
ตำรวจจะสรุป
ตอนแรกก็สงสัยแต่พอตอนหลังอ่ะ ก็คือไปไปดูกล้องวงจรปิดข้างเคียงก็จะไม่มีอะไรแล้ว
อืม
คือเป็นมีผู้หญิงตัดยางธรรมดาเป็นป้าแก่ๆ
มีรถอันอื่นที่ขับมาช่วงที่แกแกแต่ไฟลุกไหมพี่
ไม่มีค่ะไม่มีเลยมีรถคันเดียวแต่มีมอไซค์ผ่านสองคัน เห็นที่ตำรวจบอกจากกล้องอะนะคะแล้วมอไซค์ก็คือคนตัดยางตรงนั้นเขาไปสัมภาษณ์แล้วใช่ใช่ไม่มีคนอื่นก็เลย หมดความสงสัยตอนแรกก็สงสัยท่านอนที่ผิดปกติก็เกิดจากการที่แกถีบดิ้นรนอะไรอย่างนั้นมากกว่าแกน่าจะมีอาการเวียนหัวแล้วแกจะไม่เห็นเพราะว่ามีโรคประจำตัวหลายอย่างด้วยค่ะแกเป็นทานยาของที่โรงพยาบาลบ้านนาเดิมเป็นประจำเลย เจอพยาบาลเมื่อคืนแกบอกว่ามีหลายตัวมาก
แหวนแล้วแหวนเพชรเป็นยังไงพี่ตกลงแกได้สวมไหมหรือแก
แก
หายไปหรือ
แก แกสวมแหละ
อืม
มีคนยืนยันว่าแกสวมแต่สร้อยได้คืนแต่แหวนพี่ไม่รู้ว่าแก
คุณผู้ชมครับอันนี้ตอนที่เมียหลวงให้สัมภาษณ์เนี่ยตอนนั้นก็คือยังไม่ไปค้นเจอแหวนแต่สุดท้ายเจอแหวนแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกเธอก็เลยยังบอกว่าแหวนอาจจะยังไม่เจอสุดท้ายเจอจนได้
ค่ะเจอแล้วค่ะ อืม
แล้วก็วันนี้เราก็ถามบอกพี่ทำไมพี่ไม่ให้ออกมามาให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนแรกๆเจ้าตัวก็เลยบอกว่าตอนนั้นตัวเองกำลังวุ่นเรื่องงานศพก็เลยยังไม่ได้พูดเรื่องนี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมครับเราเองเนี่ย
อืม
เราไปเจอหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งอีก
ค่ะ
นอกจากเมื่อวานช่องแปดไปเจอเรื่อง เสี่ยไปกินข้าวกับเพื่อน
อืม
แต่เพื่อนจำไม่ได้ว่าใส่แหวนไหมขณะเดียวกันวันนี้คุณผู้ชมครับเราไปได้ภาพเสี่ยติ่งนะฮะเดินไปซื้อเบียร์คุณผู้ชมครับคือในวันที่ไปเจอภาพตรงกับวันไหนนะเม
ค่ะ วันที่ สิบหก มีนาคมค่ะ
ก็คือไม่ใช่วันตาย
ก็คือใช่ก็คือคืนมันต่อเนื่องคืนนั้น คืนนั้นก็คือสิบเจ็ด
สิบหกเข้าสู่สิบเจ็ด
อ่าค่ะ สิบหก เข้าสู่ สิบเจ็ด ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็คือตอนที่นั่งกินเลี้ยงกับเพื่อนนะคะ แล้วปรากฏว่าระหว่างที่นั่งกินเลี้ยงกับเพื่อนเนี่ยก็มีการเดินออกมาซื้อเบียร์ที่ร้านของชำ
อืม
เราก็พยายามซูมไปที่นิ้วของเสี่ยติ่งว่ามีการใส่แหวนออกมาไหม คืออันนี้ก่อนที่ลูกชายจะเจอแหวนนะคะ เราก็เลยไปหาภาพวงจรปิดนี้มาซึ่งดูแล้วเหมือนจะไม่ได้ใส่แหวนมาแต่อย่างใดสำหรับวันนั้นนะคะ
อืมไม่มี อ๋อ คือถ้าสมมุติว่าเสี่ยใส่แหวน แล้วศพไม่มีแหวน
อืม
แล้วไปเจอที่บ้านอันนี้ฆาตกรรมชัวร์ถูกไหม
ค่ะ อืมใช่
แต่ถ้าเสี่ยไม่ได้ใส่แล้วไปตรงกับที่เมียบอกว่าเพิ่งหาเจออ่ะอันนี้ก็โอกาสที่จะไม่ใช่ฆาตกรรมก็มี
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้พอเราซูมก็คือดูเหมือนแกไม่ได้ใส่จริงๆเมียก็เลยไปค้นเจอที่หลังเนี่ยนะฮะแต่ที่น่าสนใจคือเสี่ยเนี่ยมีการมากินเบียร์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
กินเบียร์ดังนั้นถามว่าจะเมาหรือไม่เมาเนี่ยอันนี้เราคงชี้ชัดไม่ได้แต่ที่แน่ๆก็คือวันนี้ทางภรรยาคือเมียหลวงเมียหลวงเนี่ยบอกกับเราบอกว่าจากการไปดูวงจรปิดเนี่ย
อืม
คือรถที่วิ่งผ่านเนี่ยและประกอบกับที่ช่องแปดได้มาเนี่ย
อืม
เห็นบอกน่าจะเป็นรถชาวบ้านใช่ไหม
ค่ะ มันจะมีรถชาวบ้านที่ไปกรีดยางอะค่ะ คุณมนทาเมื่อวานนี้คือมีการขี่ผ่านตอนเที่ยงคืน ห้าสิบเจ็ด นาที ตอนที่เห็นทางด้านของเสี่ยติ่งเนี่ยได้มีการจอดรถที่ริมถนนก่อนที่จะไหลลงไปแล้วไฟไหม้เนี่ย เธอผ่านตอนนั้นคือตอนที่อยู่บนไหลทาง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาได้ยินเสียงระเบิดเหมือนกับว่ามีไฟลุกไหม้รถแล้วเนี่ยเขาก็เลยขี่กลับมาดูแค่นั้นเองค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเอาประมาณนี้แล้วกันเนี่ยนะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคำถามก็คือก่อนจะจบเรื่องเสี่ยติ่งกลับมาตรงนี้ฮะ
อืม ค่ะ
รถที่จอดริมถนนวันนี้น้องนัทดนัยเนี่ยก็เลยไปสาธิตเนี่ยนะฮะว่ามันไหลเองได้ไหมอ่ะสมมติเสี่ยติ่งมีโรคประจำตัว
ค่ะ
ฉี่เสร็จแล้วกลับขึ้นรถแล้วไปนั่งในรถแล้วรถเข้าเกียร์เอ็น
อืม
แล้วมันจะไหลเองได้ไหมเปิดภาพตอนสาธิตหน่อยสิฮะ วันนี้น้องนัทดนัยเนี่ยเข้าไปจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
มันเป็นยังไงเมย์อธิบายหน่อยสิ
คือลักษณะเนี่ยน้องณัฐดนัยเนี่ยก็จอดรถอยู่ที่ริมไหลทางในจุดที่รถของเสี่ยติ่งเนี่ยจอดอยู่ก่อนที่จะไหลลงไป คือเราก็จำลองเหตุการณ์ว่าถ้าเราจอดรถในเกียร์ เอ็น หรือเกียร์ว่างเนี่ยอยู่ๆเนี่ยรถมันจะไหลลงไปเองได้ไหม
คุณผู้ชมดูตำแหน่งที่คนเห็นรถเสี่ยจอดไม่ปกติต้องใช้คำนี้
อืม อืม
ถ้ามันเป็นเกียร์ เอ็น ก่อนเกิดเหตุเสี่ยจอดอยู่จุดหนึ่งเห็นลูกศรใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีคนว่ารถเสี่ยนะขยับก่อนที่จะเกิดไฟไหม้ขยับเดินหน้า
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะไปปรากฏอยู่ตรงแนวราดข้างถนน
จุดตก ค่ะ
ซึ่งก็เลยกำลังสงสัยว่าเอ๊ะถ้าสมมติเสี่ยตายโดยการที่โรคกำเริบขึ้นเสร็จรถเดินหน้าแล้วไหลลงไปข้างถนนเนี่ยในลักษณะหัวหันไปทางเดียวกันหมดเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมจากการทดสอบวันนี้สรุปว่ายังไงบ้าง
อืม อืม สรุปว่ารถไม่ไหลค่ะไม่ขยื่นใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
มันมีแค่สั่นโยกเล็กน้อยเนี่ยค่ะ
นี่เรากำลังจอดแล้วสมมติว่าเกิดชักใช่ไหม
ใช่ใช่
ในเกียร์เอ็นรถมันจะไหลแล้วไประเบิดได้ไหม
เนี่ย ค่ะ
นี่มันเป็นไปไม่ได้เลย
ใช่ แต่ก็ต้องปลอไว้นิดนึงนะคะ
อ่า
ว่ารถกระบะของเราอาจจะมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักหรือเปล่า
พอรถเสี่ยเป็นรถ
เป็นรถเก๋งค่ะแคมรี่
รถเก๋ง บังเอิญว่าเราไม่มีแคมรี่นะฮะช่องเรานะฮะเขาไม่ได้ให้ใช้แคมรี่เขาให้ใช้แค่กระบะซึ่งก็แพงถูกไหมหัวเราะอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ หัวเราะว่ามันแพงค่ะ
ก็จริงอ่ะเผื่อเผื่อเขาจะเปลี่ยนรถให้ก็พูดไปสินี่ฮะประเด็นก็คือสุดท้ายมันไปไม่ได้ฮะ
ค่ะ เออ
คำถามคือแล้วรถขยับได้ยังไงสามตำแหน่ง
อืม
นี่คือเรื่องแปลก
อืม
แล้ววันนี้นอกจากนัทนายไปจำลองเราไปเจอเจ้าของอู่รถ
ใช่
เราไปถามอู่รถเลยทีมงานค้างเพจเอาไว้ก่อนนะแล้วเปิดอู่รถขึ้นมาหน่อยวันนี้เราไปถามเจ้าของอู่รถ บอกพี่เอาจริงนะรถคันนี้แคมรี่ไฟมันลุกได้อย่างรวดเร็วเลยเหรอเจ้าของอู่รถก็สงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าทางด้านคุณสุชาติเจ้าของอู่สุภกิจการช่างนี่บอกว่าสภาพตกคูแค่นั้นไม่น่าจะถึงขั้นระเบิดได้นะ
เออ
มันเป็นไปได้ยากที่รถจะตกจากริมถนนไปที่คูดังกล่าวแล้วเกิดการระเบิดและมีเพลิงไหม้นะคะ เพราะการที่รถจะระเบิดได้ต้องมีการชนอย่างรุนแรง หรือแม้บางคันขนาดชนไม่รุนแรง ขนาดชนรุนแรงก็ไม่ถึงกับระเบิดด้วย แปลกใจเหมือนกันว่าจุดตกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความลึกอะไร แล้วก็ไม่ได้ชนกับวัตถุขนาดใหญ่
อืม
แล้วก็เห็นก่อนเกิดเหตุรถของทางด้านของเสี่ยติ่งเนี่ยเหมือนอยู่ข้างทางไม่ได้ชนกับอะไรอีกด้วยเนี่ยนะคะไฟ
แล้วทำไมมันไหม้อย่างนี้แล้วมันเลื่อนลงไปได้ยังไงนี่คือเรื่องแปลกแล้วถ้ารถเสี่ยติ่งไม่ได้ชนไฟมันลุกไหม้
ใช่ อืม
มันเป็นเรื่องผิดปกติเจ้าตัวบอกอย่าให้ผมพูดเยอะเลย
อืม ค่ะ
ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเพราะมันผิดปกติจริงๆเรื่องนี้
ผมนะถ้าว่าเรื่องอุบัติเหตุเป็นไปได้แต่ว่าเพลิงไหม้เนี่ย ยากมาก เพราะดูสภาพที่ว่ารถ จากความลึกของถนนนะ
อืมเราดูเมื่อกี้มันกี่เมตรที่ลึกลงไป
ก็มากอยู่ประมาณสองเมตรนะมั้งสองเมตรสามเมตร
อืมแล้วเราไปเห็นรถวันนั้นไหมว่ามีการชนกันอะไร
ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้เห็นครับผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปที่เกิดเหตุ
อ๋อ
อ่า
ครับแล้วเรา เราคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ที่ ที่อาจจะแบบอ่ามีเชื้อเพลิงหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้รถไฟไหม้
ผมก็ไม่ ไม่ทราบเรื่องนี้
อืม
อืมว่า
จะเป็นไปได้ยากใช่ไหมครับที่
อืมเอาเอาเรื่องรถดีกว่า
เออ ครับเรื่องรถเป็นยังไงลุงเล่าให้
อืม เอาไม่ถามเรื่องรถดีกว่าว่าเออรถสภาพนั้นจอดอย่างนั้นไหลไปอย่างนั้นเอาเอาเรื่องรถดีกว่าเรื่องนู้นผมผมผมไม่ขอตอบเพราะผมไม่มีความรู้
อืม แล้วเราเราเราไปดูเนี่ยเราคิดว่ายังไงบ้าง
ผมไม่ได้ไปดู
อ่ะที่เห็นเห็นในภาพเนี่ย
เออผมเห็นในผมเห็นในภาพอย่างเดียวเห็นในภาพที่ว่าเพื่อนเพื่อนส่งต่อมา
ทั้งหมดนี้อ่ะนี่คือในมุมของคนที่เขาทำอู่รถเขาต้องชำนิชำนาญเครื่องยนต์สั้นๆก่อนจะจบข่าวนี้วันนี้เราได้หลักฐานชิ้นใหม่มา
อืม ค่ะ ค่ะ
มันน่าสนใจก็คือว่าถ้าเรื่องนี้เป็นการฆาตกรรมตำรวจอย่าเพิ่งปิดนะฮะอย่าเพิ่งปิดคดีเพราะวันนี้รอบกายเสียสงสัยหมดเลย
อืม อืม
ขนาดอู่รถก็สงสัยการขยื่นของตัวรถหลักฐานใหม่จะเป็นนาทีที่เสียน่าจะโดนไฟไหม้ที่ช่องแปดเพิ่งได้มานะฮะเมื่อกี้นี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ขอเปิดให้ดูและลำดับเหตุการณ์หลักฐานชิ้นนี้ฮะเป็นยังไงเม
เป็นกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุคุณผู้ชมจะเห็นว่าไปมีเปลวไฟเกิดขึ้น
ดูนะฮะ
ตอนที่เกิดเหตุก็คือประมาณตีหนึ่งสิบสามนาทีเนี่ยนะคะ แล้วกล้องอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเห็น
นี่ไฟกำลังลุกปะ
นี่ไฟกำลังลุกเป็นเปลวไฟแล้วค่ะ
แต่ว่าต้นไม้มันบังนะฮะแล้วกล้องมันเป็นขาวดำคุณผู้ชมจะเห็นแวบๆๆอันนี้คือไฟลุกถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แวบๆข้างบนสุดเลยนะทีวีของท่านเนี่ยลองดูหน่อยนะฮะอันนี้เขาวงกว้างเหลือเกินอันนี้คือต้นไม้นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ข้างบนไฟแวบก็คือประกายไฟคงเห็นนะฮะวับวาบอยู่อ่ะต่อครับ
แล้วจริงๆเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ไม่นานจะเห็นรถกระบะต้องสงสัยออกจากจุดที่มีเปลวไฟพอดีเลยค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเห็นไฟขนาดนี้คุณจะต้องรีบแจ้งอ่ะเฮ้ย
ออกจากจุดนั้นเลย
ออกจากจุดนี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย นี่ฮะ
อืม
เออเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือตกลงข้างทางแล้วถูกไหม
อันนี้ตกลงข้างทางแล้ว
แล้วพอตกลงข้างทางเสร็จมีรถต้องสงสัยออกมาจากจุด
ค่ะ
อืมจะบอกว่าขับผ่านได้ไหมเมย์
ก็อาจจะขับผ่านได้
แป๊บหนึ่งทีมงานขึ้นวงจรปิดตอนไฟไหม้แล้วเราต้องสงสัยหยุดภาพนิ่งเอาไว้หน่อยทีมงานขึ้นเอาไว้หน่อยอ่าหยุดเอาไว้อย่างเงี้ยฮะเมื่อกี้ที่เห็นแสงไฟ ประเด็นคือ ขวามือ ช่วยเปลี่ยนเป็นภาพผู้สื่อข่าวเดินตรวจที่เกิดเหตุขวามือเปลี่ยนภาพหน่อย เป็นผู้สื่อข่าวเดินเดินถนนเพราะมันจะต้องเทียบกับภาพจริงที่ถนน ขวามือเปลี่ยนภาพที่นักข่าวเดินที่ถนนตอนกลางวันอ่ะเห็นใช่ไหมฮะอ่ะแล้วหยุดตรงนี้หยุดภาพนิ่งเอาไว้
อืม
คุณผู้ชมฮะกำลังจะเทียบกับภาพเพราะกล้องเราได้มุมตะแคงเราได้มุมตะแคงดังนั้นเนี่ยซ้ายมือเมื่อเราได้มุมตะแคงเนี่ยเราต้องเทียบกับขวามือคือตอนสว่าง
ค่ะ
ถ้าอนุมานว่ารถต้องสงสัยวิ่งผ่านมันก็เป็นไปได้
อืม
ถูกไหมเขาอาจจะไม่เห็นเชียวหรือเมื่อขวามือเนี่ยไฟมันลามหนักมาก
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ยคือรถคันนี้ผ่านหลังจากไฟลุกไหม้กี่นาที
เออสิบสองนาทีค่ะ
สิบสองนาที
ค่ะคือจริงๆเนี่ยรถเนี่ยออกก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ ออกก่อนที่ไฟจะลุกไหม้สิบสองนาทีคือลุกไหม้แบบเยอะๆอะค่ะ
ได้หมายความว่ารถคันนี้วิ่งไปแล้ว
ใช่
แล้วไฟค่อยลุก
ใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะ มันก็มีคำถามว่า
แต่ก็ต้องเห็นรถ ก็ต้องเห็นรถ
คือมันต้องดูว่าจริงๆบังเอิญว่าวงจรปิดมุมอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นแล้ว
ค่ะ
มันจะเห็นอีกทีคือตอนเคลื่อนผ่านจากจุดไฟไหม้ไปแล้วถ้ามันเห็นตรงจุดไฟไหม้ว่ารถคันนี้จอดรอเนี่ยนะอันนี้แหละพิรุธแล้วแต่บังเอิญว่าเราได้ช็อตมาก็คือรถคันนี้เคลื่อนแล้วไฟก็ลุกถูกไหมฮะประมาณนี้เดี๋ยวที่เหลือเป็นหน้าที่ตำรวจจบฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม